มาครับพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว จักเขาเอิ้นอิหยัง หนุ่มบุรีรัมย์เอิ้นไข่มังกรห่อเส้นหยกกับไข่ครับพี่น้อง นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเป็นต้มยำครับพี่น้อง นี่เครื่องวัตถุดิบมีหมูสับ มีลูกชิ้นปลา มีไข่ต้มครับ อันนี้สิห่อเป็นก้อนนะครับพี่น้อง นี่ครับ เนี่ยเส้นหยกกะเหลือครับพี่น้อง นี่ครับ เครื่องปรุงก็มีบักพริก บักนาว นี่ครับ ผักครับพี่น้อง มา นี่ถ้วยของหนุ่มบุรีรัมย์ครับ ยังบ่ทันใส่น้ำปรุงเลยนี่ โอ้โห นี่ครับ เส้นน้ำซุปพี่น้อง หม้อปิกนิกน้อยๆ นี่ครับ ต้มน้ำซุปครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน มา แล้วหนุ่มบุรีรัมย์นี่ใส่น้ำซุปเบิ่ง ปึ๊บ นี่ ตักน้ำซุปนี่ครับพี่น้อง น้ำซุปเราก็เอาหัวไชเท้าด้วย นี่ ตักใส่ บ่ใส่หลาย เป็นรสต้มยำ นี่ครับ นี่พี่น้อง โอ้ น้ำซุปครับ เนี่ย มีถั่วด้วย โอเคครับพี่น้อง เป็นรสต้มยำ นี่พี่น้อง ถั่ว ส่งให้มันเข้ากันก่อน นี่ไข่หยก ไข่มังกร หนุ่มบุรีรัมย์ตั้ง แล้วแต่ผู้ใดสิตั้งชื่ออิหยังครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำห่อหยกไข่มังกร ห่อครับพี่น้อง ห่อด้วยหมูเด้ง บ่ได้ถ่ายตอนนั้นให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ หมูเด้ง พุ้นน่ะ น้ำซุป โอ้โห พี่น้อง น่ากินไหมครับ นี่ น่ากินบ่ครับพี่น้อง เนี่ย สวัสดีครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน นี่ครับ กิน จักเขาเอิ้นเมนูอิหยังดอกครับพี่น้อง แต่มันกะเบิ่งในยูทูบมาคือกันนี่ครับ ห่อหมี่หยก แล้วก็มีไข่ ไข่ครับ ฟองหนึ่งอยู่ในนั้น แล้วก็ข้างหน้าก็สิเป็นนี่ครับ หมูสับ ลูกชิ้นปลาครับพี่น้อง เป็นรสต้มยำ แต่หนุ่มบุรีรัมย์ตั้งชื่อว่าไข่มังกร ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่มังกร มีหม้อน้ำซุปอยู่ข้างๆ ครับพี่น้อง นี่เบิ่ง นี่หม้อน้ำซุปปิกนิกครับพี่น้อง นี่ครับ ต้มไปเรื่อยๆ กินไปนำเรื่อยๆ ครับพี่น้อง มากินนำหนุ่มบุรีรัมย์ แซ่บๆ นำกัน นี่ครับ เมนูนี่ครับ นี่ไข่ มีเหลือไว้อีกครับ ให้สาวนครพนมกับแม่กับลูกครับพี่น้อง มากิน ทดลองเบิ่ง ปรุงแล้วเรียบร้อย ใส่ถั่วหลายๆ แซ่บอีหลี มาพี่น้อง เส้นมันก็สิอยู่ในนี่ ครับ นี่เป็นหมูเด้งเด้อพี่น้อง นี่ครับ FC นี่ครับ ด้วย อร่อย แซ่บครับพี่น้อง น้ำซุปก็หอม นี่เส้นหยกมันสิอยู่ทางในครับพี่น้อง นี่ โอ้โหเลยแซ่บ พี่น้อง เลิศ ปิดหม้อน้ำซุปไว้ หมูเด้งดีดีพี่น้อง ไข่มังกร แซ่บ ลงทุนบ่หลายพี่น้อง เมนูนี่ 200 กว่าบาท มาพี่น้อง ยังบ่ทันเข้าถึงกลางอยู่ หมูเด้งนิ่มดี ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อากาศมันร้อน ถอดเสื้อ นี่เบิ่งไข่มังกรพี่น้อง เบิ่ง เหลือก้อนบักใหญ่ สิหมดบ่นี่ สายเข้าพี่น้อง เจาะ ไข่มันสิบ่เป็นยางบักตูม เพราะว่าใส่ไข่ไก่พี่น้อง อ่ะพี่น้อง จะหมดมั้ยเนี่ย แซ่บพี่น้อง แล้วก้อนมันเลอะ ไข่ใหญ่ดิ เขาเฮ็ดน้อยๆกว่านี้พี่น้อง แต่อันนี้ หนุ่มบุรีรัมย์ หมูเด้งห่อหนึ่งใส่ต่อห่อเลย ครับ อีหลี พี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งพี่น้องใกล้ๆ ดู อื้อหือ ครับ น่ากินอีกแล้ว เสียงดังนะพี่น้อง กินหน้าบ้านคือเก่า เกือบบ่หมด คลิปนี้ฟิวแฮงพี่น้อง ครับพี่น้อง ผู้ใดมักก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่มังกร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องหนุ่มบุรีรัมย์เด้อ แต่บ่ฮู้ว่าคนอื่นเขาเอิ้นอีหยัง แต่หนุ่มบุรีรัมย์ตั้งของหนุ่มบุรีรัมย์เองว่า ก๋วยเตี๋ยวต้มยำห่อเส้นหยกกับไข่ ไข่มังกรครับพี่น้อง ไข่มังกรครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องหนุ่มบุรีรัมย์นำเด้อครับ คลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ไปแล้วครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่น้อง